สวัสดีครับ มาพบกับอั้มครับผม เครื่องปั่น ชาเย็น
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม น้ำแข็ง มะม่วง ที่ปั่น แล้วที่ปั่นอีกอันหนึ่งสองด้าน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
โอเคพอครับ เนี้ยยำชิมดีสิครับ อร่อยไหม เอาไม่ใช่ก้มสิครับ ยกแก้วขึ้นมา
อร่อย
เยี่ยม
เยี่ยมมาก
ยกแก้วขึ้นมาดื่มเลยครับ อันนี้คือน้ำอะไรครับ น้ำอะไรครับ
น้ำมะม่วง
น้ำมะม่วง ผลงานของ
ไอ้อั้ม
อั้มครับผม
น่าจะกินอันนี้
ครับผม
ส่วนป้าน้ำน่ากินน้ำมะนาวส่วนแม่แม่กิน น้ำอะไรอ่ะ
น้ำใบบัวบก
น้ำใบบัวบก
ครับ บอกคุณครูสิครับ
ไอ้มันคือ น้ำมะม่วง น้ำผลสภาครับผม ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ